ไดโนเสาร์ไม่มีอยู่จริง และอุกาบาตเนี่ยก็ไม่เคยมีอยู่จริงบนโลก ไดโนเสาร์ไม่ได้สูญพันธุ์จากอุกาบาตเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ในเมื่อโลกเรานะครับอาศัยอยู่ในโดมแก้ว โดมแก้วปกคลุมโลกเรา โลกเรามันแบน เพราะฉะนั้นจะบอกอุกาบาตตกเป็นไปไม่ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่เราเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยมันคือภาพฉายโฮโลแกรม มันเป็นภาพฉายแบบนี้ครับทุกคน เนี่ยมันจะเป็นแบบใส่เข้าไปเลยว่าจะเอาแบบไหน จะเอาแบบแนวโลก หรือจะเอากาแล็กซี่ หรือจะเอาดาวตก meteor อะไรเงี้ย คือแบบฉายได้หมด สิ่งที่เราเห็นบนท้องฟ้ามันคือภาพฉายสามมิติทั้งนั้น ไอ้ระบบดาวกาแล็กซี่มันเป็นภาพฉายโฮโลแกรมทั้งนั้น ไอ้ส่วนหลุมอุกาบาตที่เราเห็นเห็นในข่าวเนี่ย มันก็เป็นฝีมือมนุษย์ อาจจะเกิดจากเทคโนโลยีมนุษย์ หรืออาจจะเกิดรถแมคโครขุดก็ได้ อาจจะเป็นรถแบบว่ารถใหญ่ๆมาขุดก็ได้ เราก็ไม่รู้ใช่ไหม เพราะเราไม่มีใครเคยเห็น ถ้าอุกาบาตมีจริง เราต้องเห็นแบบมันตกลงมาตกต่อหน้าเรา แล้วกลายเป็นหลุมเลย อย่างนั้นถึงจะเชื่อ แต่ไม่มีใครเคยเห็นแบบนั้นไง เคยเห็นแต่บนท้องฟ้าก็ติ้งต่างว่าอุกกาบาตมีจริง เพราะฉะนั้นโลกจะสูญสิ้นโดยอุกกาบาตเป็นไปไม่ได้ ส่วนไดโนเสาร์เนี่ย ไดโนเสาร์ไม่มีอยู่จริง แต่มังกรพญานาคมีอยู่จริง ให้ดูจากหลักฐานชั้นเอกง่ายๆเลย ปฏิทินจีน สิบสองนักษัตร ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมววอกละกาจอกุล ใส่ทุกปี สิบเอ็ด ปีมีอยู่จริง ทำไมปีมะโรงไม่มีอยู่จริง ไม่ใช่นะ ปีมะโรงมีอยู่จริง มังกรมีอยู่จริง ไม่งั้นคนจีนเขาไม่ใส่ไปหรอก งูใหญ่ก็คือมังกรนั่นเอง ให้สังเกตจากถ้ำนาคาเลย ให้สังเกตจากถ้ำพญานาคเลย ที่จะมีแบบว่าพญานาคที่แบบว่ามังกรหรือพญานาคเนี่ยกลายเป็นหิน โดยเฉพาะถ้ำนาคา มันคือมังกรจริงๆ ที่ถูกให้สาปไปกลายเป็นหิน เพราะสมัยนั้นนะยักษ์กับมังกรเนี่ยมันสู้กัน ยักษ์คือฝ่ายเรานะครับคือยักษ์ทาทาเรีย ส่วนมังกรเนี่ยมันเป็นฝ่ายมืดเขาสู้กับยักษ์ พอสงครามมันจบเนี่ยเขาสาปไปกลายเป็นหิน แล้วเอาดินโคลนถล่มโลกเลย หลักฐานก็เลยหายไป มันเกิดช่วงประมาณสามร้อยปีก่อน อ่ะ ส่วนไดโนเสาร์เนี่ย มันมาได้อย่างไร มันมาจากทวีปอื่น มันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่นอกกำแพงแอนตาร์กติกา แต่ผู้นำโลกเนี่ยเขาเอามาหลอกเรา หลอกเราในเรื่องของแง่วิวัฒนาการของมนุษย์ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันล้านปีก่อนเนี่ยมีไดโนเสาร์อาศัยอยู่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอุกกาบาต หลังจากนั้นก็กลายเป็นมนุษย์ลิง มนุษย์ลิงก็กลายพันธุ์เป็นคน ให้คิดสั้นๆง่ายๆเลยว่าถ้ามนุษย์กลายพันธุ์จากลิงจริงๆ ทำไมลิงทุกวันนี้ไม่กลายพันธุ์เป็นคน ใช่ไหม ส่วนหุ่นจำลองหรือว่าซากฟอสซิลที่เราเห็นเนี่ย ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยที่ต่อเป็น T-Rex ไทรเซราทอปส์ ไดโนเสาร์ต่างๆเนี่ย มันก็เป็นกระดูกสิ่งมีชีวิตอื่น กระดูกม้า กระดูกแมว กระดูกลิง เอ่อ กระดูกปลาวาฬ หรือบางทีก็เป็นเซรามิก คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาตั้งใจอยู่แล้วว่ากูจะต่อเป็น T-Rex กูก็ต้องต่อเป็น T-Rex กูจะต่อเป็น ไทรเซราทอปส์ กูก็ต่อเป็นไทรเซราทอปส์ มันเป็นจินตนาการของนักวิทยาศาสตร์ล้วนๆ คือดันทุรังอ่ะ ดันทุรังให้มันมีให้ได้ไดโนเสาร์ อ่า มันอาจจะมีอยู่จริงในทวีปอื่น หลังหลังกำแพงแอนตาร์กติกา เพราะก็มีสิ่งมีชีวิตหลายอย่างเลย มีทั้งนางเงือก เกาะแอสการ์ด เกาะแอตแลนติส เกาะมนุษย์วัว เกาะนางฟ้า มันมีหมดนะครับ สิ่งมีชีวิตประหลาดนอกกำแพงแอนตาร์กติกา แต่ว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องโดมที่เราอาศัยอยู่เนี่ย โลกของเราเนี่ย ไดโนเสาร์ไม่มีอยู่จริง มีแต่มังกรเท่านั้นกับยักษ์ตาทารี